กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยยังไม่ทันแถว
มาสายอีกแล้ว
เห็นไหมไม่ทันแถวอีกแล้ว กูเลยเหนื่อยใจกับมันจริงๆไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วเดี๋ยวว่าครบเดี๋ยวเขาจะมาแก้แถวหรอก
เอาไปโรงอาหารกัน
ตั้งเคลียร์ไปโรงอาหาร เดี๋ยวไหมเดี๋ยววันนั้นข้าวมันไก่นี่ก๋วยเตี๋ยว จะรั่วรั่ว มาสายแล้วนะมึง
เออเดี๋ยวก็ยางมูพาไปแก่
เออใครติดก็ไปแก้เองเด้อ
ก็เพื่อนกันทั้งนั้นน่ะ พาไปแก้หน่อยไม่ได้หรือไง
เอาคือเฮ็ดแบบนี้ ไม่เป็นไรนะไปขนมแค่นี้เองเดี๋ยวซื้อกินใหม่ก็ได้ไปไปเรียนเถอะถึงเวลาเรียนแล้ว
ไปไปไป
เออแล้วพรุ่งนี้ทำรายงานไหม
เออพรุ่งนี้มาทำรายงานที่วิไลนะ
กูว่าเออ
โอเคโอเคได้ได้
ว่า เอองั้นสรุปทำที่ไหนดี
ที่วิไล
ที่วิไลเนาะพรุ่งนี้9
โอเค
โมงนะเจอกันห้ามเลทด้วย
โอเคบ๊ายบายเพื่อนบ๊ายบาย
ใครเลทกูตกไปบ๊ายบายกลับบ้านดิ กูว่าแล้วต้องเป็นแบบนี้
เออ โคตรน่าเบื่อเลยนิสัยเดิมไม่เคยเปลี่ยน
เออมันก็ไม่เคยเปลี่ยนหรอกนิสัยเดิมๆอะ
อืม
ทำไมพวกแกมาเร็วกันจังอะ สิมาเร็วยังสาวจนจะ10 โมงแล้ว
ถามตัวเองไหมอ่ะทำไมถึงมาช้าจังเลย เออไม่เป็นไรหรอกมาครบก็ดีแล้วมาช่วยกันทำงานจะให้เสร็จเร็วๆ 2.1ว่าอะไร ทำไมมันไม่ตรงกันเลย เออ เสร็จไหมเนี่ยวันนี้
รู้สึก
ไปเหอะหมูทะกินแค่เรานี่แหละกูหมั่นไส้มันจริงๆเลย
โดยบ่ต้องถามมันดอกดัดนิสัยมันบาง
เออว่าไงนะไปไปไป
เอาเพื่อนไปไหนกันหมดเนาะ
ไม่รู้อ่ะ เขาก็มากับเธอนี่แหละ งั้นเราไปกินกันสองคนก็ได้
ไปมา อะไรเนี่ย
ทำไมพวกมึงไม่รอกูเลยอะ มีอะไรก็บอกกันดีวะ ไม่พอใจอะไรก็บอกดี
ถ้ากูพูดปะล่ะกี้ถ้าพวกกูพูดไปแล้วมึงจะรับได้ปะ
จนป่านนี้ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
สำนึกบ้างดิวะ
พูดบ้าอะไรกันอะ กูไปทำอะไรให้พวกมึง
ถ้าอยากมีเพื่อนคบต่อไปอ่ะช่วยเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนสันดานหน่อยเถอะ แบบเนี้ยเดี๋ยวก็ไม่มีใครคบกับมึงหรอก
ถ้าพวกมึงคิดว่ากูเป็นคนแบบนั้นน่ะ กูไม่แคร์ค่ะ ปะเธอ